ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย น้ำนมถั่วเหลือง แลคตาซอย เครื่องดื่มอิชิตันวิตามินวอเตอร์ C plus E ธัญพืชตราไร่ทิพย์
เอาล่ะ มาอีกหนึ่งเมนูที่อินดี้บอกเลยว่ามาที่ร้านคุณจะต้องสั่งเมนูนี้มันชื่อว่าอะไรคะ
ข้าวผัดไข่กุ้งครับ
ไข่กุ้งก็คือมีข้าวนี่เป็นไข่กุ้งแล้วก็ใส่สาหร่าย
ใช่
จุกุมิขึ้นมาแล้วเหลือ
ก็คือเป็น
จุกุมิอยู่
เป็นกระทะที่เราใช้ผัดปลาหมึกเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้นะ
ใช่ก็คือเป็นซอสที่เหลือนี้เราก็มาผัดกับข้าว
ค่ะ
โอ้ยบี้บี้
ต้องบี้ให้ติดกระทะเลยครับ
ให้มันไม่
ให้กรอบให้ติดเลยแล้วแล้วเดี๋ยวเราใช้
เดี๋ยวคุณก็ขูด
ใช่ต้องใช้ขูดออก
ต้องเป็นกระทะเกาหลีอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ
อยากวิดีโอคอลโอป้าเนอะชื่ออะไรคะ
โอป้าชื่อโอฮอนค่ะเลย
เออ 안녕하세요
แล้วโอคุณโอฮอนต้องพูดคุณไว้ไง
Hi 안녕하세요
โอ้ตายแล้ว
อยู่กับคุณแอน
안녕
안녕
เอ็นดูภรรยาเขาอะ
มิสมิสคุณแอนไหมคะ
กล้องได้เห็น
보고 싶었어? 나는
คิดถึงค่ะคุณแอนทำอาหารอร่อยมากเลยค่ะออปป้า
อร่อยที่สุด อร่อยที่สุด ดีที่สุดภรรยาของคุณดีที่สุด
อยากมาไทยไหมถามดิ
태구 태구 하고 싶어?
หาเมีย
อยากไปประเทศไทย
มาสิมาได้ค่ะ state quarantine สิบสี่วันเอง
ชอบอาหารไทยอะไรคะ
เล้ง
ชอบ
เล้งอะต้มเล้งอะต้มเล้ง
เขาชอบเล้งเหรอ
โอป้าคนนี้สวยมากๆนะ
ชอบคุณแอนตรงไหน
เต้อเต้นาชัวหน้าตา
ขอให้ได้มาเร็วๆนะ I wish you were here นะ
สู้ๆนะคะ
wish คุณแอนนันเร็วๆค่ะ
ตาลังแง
เย่ด้วยเฮ้ยมาสลังเงเร็ว
มาแล้ว
สลังเฮโย
สลังเฮโยป้า
นี่คือเราเราในระหว่างเราคุยกับโอป้าแป๊บเดียวเท่านั้นคือหันมาอีกทีข้าวในจานเราก็คือ
ใช่ฉันก็หมดนี่ไงหมดหมดหมด
วันไหนอินดี้เข้าร้านบอกนะคะพี่ได้ไปกับลูก
เอาได้เลยครับ
เขามีลูกสาว
ได้พาลูกไปแต่เอาลูกไปทานแล้วพี่ไปหาอินดี้
ได้ครับได้เลยครับ
ตอนที่อินดี้เสียดุลพี่ผัดไทยไปอีกคนนึงไม่เอากลับไปหาคุณโอปป้าจุกุมิกันต่อดีกว่าโอปป้าจุกุมิต่อดีว่าเป็นยังไงคะ
ร้านโอปป้าจุกุมิร้านอาหารเกาหลีสูตรต้นตำรับแท้ๆร้านนี้เปิดทุกวันค่ะในโครงการ People Park อ่อนนุชมีหลากหลายสารพัดเมนูชวนหิวมาให้สายติ่ เกาหลีได้ลิ้มลองเพียบ แต่เราจะไปคุยกับบรรดาหุ้นส่วนกันก่อนว่า แต่ละคนเนี่ยแบ่งหน้าที่กันยังไง
ถ้าในส่วนของเรื่องอาหารก็จะเป็นตัวตัวแอนค่ะ เพราะว่าเราจะเป็นคนสื่อกับทางเกาหลีนะคะทางแฟนอะไรเงี้ย
อินดี้ก็จะดูทาง marketing
ใช่ marketing ครับ advertise ครับ แล้วก็ในเรื่องของการ
โปรโมทต่างๆ
โปรโมทต่าง
จะช่วยน้องอินดี้ดูตรงนี้ค่ะ เพราะว่าน้องเขาก็งานยุ่งอยู่พี่จันจะดูหลักๆ ดูเงินเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ดูเรื่องพนักงาน
เวลามาที่ร้านก็จะเจอคุณแอนและคุณแจนเป็นหลักจ้า สองสาวใจดีแนะนำได้หมดทุกอย่างเผลอๆอาจจะมาผัดข้าวผัดไข่กุ้งให้ลูกค้ากินด้วยนะเออ
อันนี้ที่ร้านเรียกว่าเมนูปราบเซียนค่ะ อิ่มยังไงก็ต้องทานค่ะ เพราะมันอร่อยมาก
ผัดผัดคลุกคลุกแล้วก็บี้ให้ข้าวติดกระทะแบบนี้ แล้วก็รอให้ข้าวเกรียมเกรียมๆแห้งๆ ไม่ไหม้คล้ายกับข้าวตังบ้านเรายังไงยังงั้น นั่นแหละความอร่อยที่ทุกคนรอคอย
มันจะกรุบอยู่ตรงไข่กุ้งเนี่ยค่ะ
มีมือยาวๆหันมานะคะ มือยาวๆนะคะ
อร่อยมากค่ะ
คุณแม่บอกว่าเวลามาต้องสั่งเบิ้ลจ้าข้าวผัดไข่กุ้งจานโปรดของครอบครัวนี้เลย ขนาดหนุ่มอินดี้ไม่กินเผ็ดยังสู้ตายเลยจ้า โดยเฉพาะมาม่าเกาหลีหม้อนี้ เด็ดเข้มข้นด้วยซอสที่ทำเอง เครื่องแน่นเวอร์
เหมือนตอนนี้ทุกคนกำลังรอลุ้นให้ผมทานอยู่นะครับ อืม มาชิเซโออร่อยมากครับ ไม่เผ็ดอย่างเดียวเพราะว่าหอมด้วย
คุณแอนบอกว่ามาม่าเกาหลีความเด็ดอยู่ที่น้ำซุปนี่ละจ้า ของเขาเป็นน้ำซุปปู ฟังไม่ผิดค่ะ เขาใส่ปูลงไปเป็นตัวตัวอย่างที่เห็นค่ะ จากมาม่าเกาหลีเผ็ดร้อนกลมกล่อมโอปป้าอินดี้ก็เลยมาทำไก่ทอดสูตรเด็ดของทางร้าน ให้แก้เผ็ดซะหน่อย
เมนูนี้ไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าเป็นในเรื่องของการหมักหมักไก่นะครับ
การผสมแป้งนี้เราต้องใช้น้ำแร่เย็นจัดนะคะ แป้งเราใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ของเกาหลีเลยนะคะ
แล้วก็มีเกลือพริกไทยด้วย รับรองว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
ปีกไก่สดๆหมักด้วยกรรมวิธีของทางร้าน ทอดในน้ำมันท่วม ความร้อนไฟปานกลาง ทอดนาน สิบห้า นาทีค่ะ ไก่ทอดร้านนี้เขาดีจริงๆ กรอบนานทีเดียว ยิ่งกินคู่กับน้ำจิ้มไก่หลอดบีบสูตรสุขภาพสามโนตราเด็กสมบูรณ์ ยิ่งเพิ่มอรรถรสในการกินไก่ทอดจานนี้ ให้อร่อยฟินขึ้นไปอีก เหนื่อยค่ะ วันนี้กินมาทั้งวัน บอกเลย มาที่โอปป้าจุกุมิ มีแต่ของอร่อย ใช่ไหม คะ คุณแม่
ของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต้องมาทานให้ได้เลยนะคะ ที่นี่เลยนะคะ โอป้าจูกุมินะคะ
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ทางเราขอมอบน้ำจิ้มสุขภาพสูตรสามโนตราเด็กสมบูรณ์ ทั้ง เก้า รสชาติมามอบให้ค่ะ
อ่ะไก่ทอดฝีมืออินดี้
นี่เลยนะคะ
ป้าต้องชิมเอามา
ป้าก็ต้องชิม
อาก็ต้องชิม
ดีมากถ้าทุกคนจะชิมขอให้ชิมพร้อมกับนี่เลยค่ะ
อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มหลอดบีบสูตรสุขภาพสามโน เป็นน้ำจิ้มไก่ตราเด็กสมบูรณ์นั่นเองนะคะสามโนในที่นี้คือไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีสังเคราะห์แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสจิ้มกับไก่เลิศ
อันเล็กเอาไม่อยู่แล้ว
นี่ไง
มันเลยเถิดไปกันเยอะแล้วเออคือดูเหมือนเป็นสีขาวๆเหมือนจะเป็นแบบว่าจืดๆ no
อร่อยอ่ะตัวเอง
นี่จิ้มน้ำจิ้มไป
จริงๆน้ำจิ้มดีค่ะหวานกำลังดีไม่หวานมากเกินไป
อร่อยภาษาเกาหลีอะไรคะหนู
มาชิเซ
อร่อย
ฮะ
มาชิเซโย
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 อร่อยทุกเมนูเลย อินดี้ฝากร้านเลยลูก
ทั้งหมดที่เอามาวันนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูหลัก ก็มีอีกหลายเมนูที่เราไม่ได้เอามาเช่น corn cheese แล้วก็มีกิมจิแล้วก็ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นชีส ใช่ก็เป็นเมนูหลักๆที่คอยดับเผ็ดให้กับเมนูเหล่านี้ได้นะครับดีก็ขอฝากด้วยที่โอป้าจูกุมิอยู่พีเพิลพาร์คอ่อนนุชนะครับ
อินดี้ฝากไปเรียบร้อยเอาคุณแม่คะ
ค่ะ
คุณแม่มีฝากอะไรไหมคะ
มีอลหม่านจานใหม่นะคะของพี่ไก่วรายุทธ
เดี๋ยวก็ได้ละครช่องสาม
แล้วก็ละครช่องสามก็มีด้วยนะคะแล้วก็ขายผัดไทยดอกไม้ก็ยังทำนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ก็ดูไปเรื่อยๆแล้วค่ะเดี๋ยวมีอะไรออกมาให้สนุกสนุกตลอดนะคะ
สุขภาพก็ยังดีวันดีคืนนะฮะ
แล้ววันนี้ขอบคุณพี่ผัดไทยมากๆค่ะที่แวะมาเยี่ยมตลาดของเรา แล้วก็ต้องขอบคุณอินดี้นะคะแล้วก็พี่ๆจากร้านโอป้าจุกุมิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาสามคนนะฮะ
ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับหมวยเล็กนะครับจะพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปเยือนดินแดนถิ่นหนองบัวลำพูนู่นเนี่ย โอ้โหจะสนุกแค่ไหนนะต้องติดตามไม่ได้นะครับ
สนับสนุนช่วงมือใหม่หัดขายโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
ตลาดสดพระรามสี่